ฤดูกาลวันหยุดสิ้นสุดลงอีกแล้ว อีกไม่นานก็จะตรุษจีนแล้ว ใช่แล้วล่ะ อะไรนะ ป้ากับม้าของเธอก็กดดันให้แต่งงานด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ ช่างเหมือนกันอะไรขนาดนี้ เออม้ากำลังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่านะ เย่เย่ปีนี้ลูกจะกลับบ้านมาเมื่อไหร่จ๊ะ เอิมปีนี้หนูยุ่งนิดหน่อยนะคะ เพราะงั้นอาจจะกลับไปอีกครั้งในครั้งหน้านะคะ โอ้ นั่นเยี่ยมยอดเลยนะจ๊ะ วิธีนี้ได้ผลดี มาไม่มีปัญหาที่ลูกจะกลับมาครั้งหน้าหรอกนะ เพราะลูกชายของผู้อำนวยการของเราน่ะ ลูกจำเขาได้ไหมจ๊ะ ลูกสองคนเจอกันเมื่อตอนยังเด็ก เขาเพิ่งกลับมาจากการเรียนต่างประเทศเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ มาได้ยินมาว่าเขาทำงานอยู่เมืองจีนในตอนนี้นะจ๊ะ เนื่องจากทั้งคู่อยู่ห่างไกลจากบ้าน และอาจจะเหงาได้ ทำไมไม่นัดพบกันและพูดคุยกันสักหน่อยล่ะจ๊ะ ลูกทั้งสองคนอาจกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะ มาคะ ก่อนอื่นเลย หนูไม่ได้เหงานะคะ หนูยุ่งมากต่างหาก อย่างที่สอง หนูมีแฟนแล้วค่ะ ถ้าหนูไปเจอผู้ชายคนอื่น เขาอาจจะต้องเสียใจนะคะ โอ้าอย่าเลยนะ ลูกคิดว่าม้าไม่รู้จักลูกเหรอจ๊ะ ลูกน่ะอ้างว่ามีแฟนตลอดเวลา แต่ม้ายังไม่เห็นลูกพาแฟนกลับบ้านเลย ไม่จริงนะคะม้า หนูมีแฟนแล้วจริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดพาเขากลับบ้านมาฉลองตรุษจีนล่ะจ๊ะ เขายุ่งค่ะม้า โอ้าจริงๆเหรอ เขาอายุเท่าไหร่แล้วล่ะจ๊ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ แล้วเขาทำอะไรล่ะจ๊ะ เขาเป็นเจ้าของธนาคาร ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าฉันกำลังบรรยายถึงฉีหยานล่ะ ส่งรูปภาพสักสองสามรูปมาให้ม้าดูหน่อยสิจ๊ะ ช่างมันเถอะนะ ฉันพูดออกไปแล้ว จะทำอะไรได้อีกล่ะ มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฉีหยานอยู่แล้ว หนูจะส่งไปให้นะคะ หนูจะวางสายแล้ว ฉันจะเลือกเพียงรูปเดียว จากงานที่ฉันถ่ายล่าสุด ในงานแถลงข่าวที่เพิ่งผ่านไปนี้ ตอนนี้ฉันมองดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ถ้าจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ ก็นะ ดูจากหน้าตาของเขาแล้ว การจะเป็นคุณป้าน่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอกนะ ดูสิคะ ดูสิคะ นั่นลูกเขยของม้าค่ะ นั่นน่าจะทำให้ม้ามีความสุขใช่ไหมล่ะ จะได้ไม่ต้องโดนกดดันอีกต่อไป ลูกรู้ไหมจ๊ะว่าคนนี้คือใคร เขาดูคุ้นๆนะ นักร้องเหรอ เขาน่ะคือพ่อเลี้ยงของลูก ไม่มีทางที่จะเอาชนะม้าได้เลย เขาน่ะมาจากครอบครัวนักวิชาการ ดังนั้นลูกจึงเหมาะสมกันมาก หยุดทำเสียงเหมือนว่าลูกกำลังดูถูกเขาได้แล้ว เพียงแค่รีบขึ้นไปได้แล้ว ก็ได้ค่ะ มันเป็นแค่เดทที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ฉันต้องทำเพื่อพ่อแม่ของฉัน เพราะงั้นมาถือว่าเป็นภารกิจเสริมดีกว่านะ คุณอยู่คะ ขอโทษที่มาสายนะคะ ฉันติดอยู่บนถนนต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นอะไรเลย ผมเพิ่งมาถึงที่นี่เองครับ
อยู่อยู่
ขอเราสั่งเมนูด้วยนะครับ
นี่มันน่าอึดอัดมาก ฉันควรพูดอะไรออกไปดีล่ะ เล่นโทรศัพท์ก่อนดีกว่า อ้อ นั่นรูปของชียานที่ฉันเซฟไว้เมื่อวาน ทั้งสองคนสวมแว่น แต่ก็ดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
คุณเจิ้งมีอะไรที่คุณไม่กินบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ สั่งอะไรก็ได้ที่คุณชอบเลยค่ะ ฉันเอาเขาไปเปรียบเทียบกับภาพชีหยานทำไม ชีหยานคือมาตรฐานงั้นเหรอ
ตกลงว่าเราจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ คุณเจิ้ง ให้ผมเดานะครับ คุณถูกกดดันจากครอบครัวเพื่อมาในวันนี้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่แล้วล่ะค่ะ ม้าของฉันยืนการให้มาให้ได้นะคะ
จริงๆแล้วผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ
สวยเลย ฉันยังอายุแค่ยี่สิบห้าเพราะงั้นยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมกับฉันจริงๆนะคะ
ใช่แล้ว คุณยังเด็กอยู่เลย ผมอายุสามสิบแล้วครับ ครอบครัวของผมเลยกังวลนิดหน่อย แต่ตอนนี้ผมไม่มีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นครอบครัว ผมไม่มีแรงไม่มีความคิดที่จะรักษาความสัมพันธ์เลยนะครับหรือเรื่องการแต่งงาน
แล้วทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้ล่ะคะ ในเมื่อครอบครัวของเราทั้งสองคนกดดันเราทั้งคู่ ทำไมไม่บอกว่าเรารู้จักกันแล้ว และกำลังทำความรู้จักกันมากขึ้น ดีไหมล่ะคะ วิธีนี้จะทำให้พวกเขาเลิกทำให้เราเดทแบบไม่รู้จัก
เป็นไอเดียที่เยี่ยมเลยครับ จริงๆแล้วผมจะไปเรียนที่อเมริกาหลังจากตรุษจีนนี้ เรายังคงพูดได้ว่า ตอนนี้เรายังเป็นเพื่อนกันต่อไปก่อนดีกว่าครับ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ขับรถพาฉันกลับนะคะคุณอยู่ มาติดต่อกันไว้นะคะ
โอ้ ใช่เลยครับคุณเจิ้ง คุณเป็นโสดมาสักระยะแล้วหรือยังครับ
เหิม
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ขาดคนที่ชอบคุณเลยนะครับ ผมเลยสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ไหม ที่คุณมีคนที่ชอบแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยได้ ผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องถามขึ้นมาทันที ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรเกินเลยไป
คนที่ฉันชอบแต่ฉันไม่สามารถอยู่ด้วยได้ คนแรกที่นึกถึงก็คือ คือเขา แต่เขาและฉัน อากาศเริ่มหนาวแล้ว ฉันควรจะรีบกลับดีกว่า เราจะไม่มีวันก้าวหน้าใช่ไหม เชียน เขาเห็นทุกอย่างหรือเปล่านะ ฉันควรจะวิ่งหนีมันไหม นั่นจะทำให้ฉันดูผิดหรือเปล่านะ
อย่าขยับ
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องวิ่งหนีด้วยล่ะ ยื้อยื้องั้นเหรอ ฉันไม่มีทางเลือกอื่น มันเป็นแค่การแสดง ฉันไม่มีอะไรที่ต้องรู้สึกผิดเลย นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นด้วยซ้ำ
เจิ้งซุย อยู่เถอะนะ